นำภาษีของประชาชนนะฮะคือภาษีของพวกเราไปใช้ ที่สำคัญไปมากกว่านั้นคดีแรกยังไม่ทันจบ พอกพูนคดีสองตามมาโอ้ ไหนว่า คนเก่งๆในก้าวไกลมีกุนซือเป็นขงเบ้งสุดท้ายเดินเกมแต่ละอัน กำลังทำให้ก้าวไกลกำลังทำให้ทำพรรคส้ม ย่ำแย่เละเทะไปกว่าเดิมนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะครับก็เป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเมืองเกี่ยวข้องกับหมออ๋อง นะครับที่เป็นประเด็นข่าวมาอยู่หลายวันบางคนถามว่าไม่ผมไม่มีโอกาสทำคลิปเรื่องนี้ก็มีเรื่องใหม่ๆเข้ามา เรื่อยๆๆก็เลยไม่มีโอกาสได้ทำไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะ แล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
ว่าด้วยกฎหมายนะจริงๆก็ไม่แน่ใจว่ายังไงว่าใครจะไป ทำยังไงนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วจุดยืนของพรรคก้าวไกลหรือผมในประเด็นเนี้ย ก็ชัดเจนมาโดยตลอดนะครับแล้วก็จริงๆแล้วสนับสนุนการแก้กฎหมายการห้ามโฆษณา มาตราสามสิบสองของพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อยู่แล้วเนื่องจากว่าจริงๆแล้วผมเคยคุยกับคนที่ออกกฎหมายนะครับ อ่าเนี้ยมานะครับที่เคยเป็นคนที่ร่างยกร่างนี้มาเขาก็บอกว่าเขาไม่มีเจตนาจะมาจับประชาชนอยู่แล้วนะครับคนธรรมดาส่วนใหญ่คือเขาก็มาจับคนที่เป็นเปิดร้านค้าผับอะไรต่างๆแล้วก็รวมถึง ผู้ผลิตนะครับเพราะชัดเจนเลยในโทษเดี๋ยวมันจะมีเพิ่มใครที่เป็นผู้ผลิตด้วยที่จะแพงกว่าสิบเท่านะครับคือห้าแสนบาทค่าปรับเนี่ยแล้วคนที่โฆษณาก็คือห้าหมื่นนะครับอันนี้ก็คือชัดเจนว่าเราไม่เห็นด้วยอยู่แล้วกับมาตรานี้ในการที่มามาบังคับใช้ประชาชนอย่างยาวนานซึ่งมีประเด็นมานานมากใช่ไหมครับหลายๆปีก่อนที่บอกว่าเอ๊ะคนลงเบียร์ได้ไหมเนี่ยคนคือทุกคนถามผมอะแต่สุดท้ายเนี่ยผมก็ยืนยันนะครับว่ามาตรานี้มีปัญหาในแง่แง่ของการบังคับใช้โดยหลักการของมันอยู่แล้วนะครับแล้วก็ไม่ควรใช้กับบุคคลทั่วไปนะครับที่ถ้าคุณพิสูจน์ไม่ได้ว่าเขาได้รับเงินมาเพื่อโฆษณาเนี่ยก็ไม่ควรจะไปจับเขาอยู่แล้วครับ
มีคุณราเมศนะครับ ออกมาโจมตีบอกว่า ถ้าแปลตรงตัวเนี่ยคือมันคือผิดกฎหมายมาตราสามสิบสองเลยตามพระราชบัญญัติ
ครับจริงๆแล้วเออถ้าจริงๆก็ไม่ก้าวล่วงเจ้าหน้าที่นะจริงๆคือผมก็ยืนยันว่าไม่ควรจะใช้กับบุคคลธรรมดาแต่ก็ถ้าเจ้าหน้าที่ใช้ถึงยังไงก็ตามนะครับกฎหมายนี้ก็ไม่ทำให้ มันเป็นเรื่องใหญ่อะไรมันเหมือนสุดท้ายเนี่ยมันเหมือนคุณขับฝ่าไฟแดงอ่ะมันเป็นกฎหมายเทคนิคทั่วไปใช่ไหมครับถ้าไปเปรียบเทียบปรับมันก็ไม่มีอะไร คุณราเมศเขาไปโฟกัสที่พรรคตัวเองมากกว่าเรื่องคนอื่นเขานะครับ
ตอนนี้คุณศรีสุวรรณยื่นเรื่องร้องเรียบร้อย
อันนี้ผมต้อง react แปลกใจนะครับเขาก็ร้องทุกเรื่องไหมครับ ผมต้องแปลกใจครับผมว่า ก็ ผมว่าวันหลังคุณศรีสุวรรณมาอยู่ตรงแยกเพชรบุรีแล้วรอสสพรรคก้าวไกลขับฝ่าไฟแดงหรือจอด จอดรถแบบเลยเส้นแล้วก็ไปร้องก็ได้นะครับผมว่าถ้าจะทำอย่างนี้ก็แล้วแต่แต่ผมยืนยันครับว่าเรื่องนี้ไม่มีอะไรครับ
ของท่านรองประธานสภาคนที่หนึ่งนะคะคุณสสปฏิพัฒน์นะคะเป็นการ ใช้งบประมาณอย่างที่เราคิดว่า ให้กับคนที่เป็นบุคคลสำคัญในความคิดของเราซึ่งก็คือคนที่ทำงานใกล้ตัวเราคนที่จะสามารถทำให้รัฐสภาสวยงามสะอาดเป็นหน้าเป็นตานะคะถ้าเกิดคนที่อยู่ใกล้ตัวกันในสภายังไม่มีคุณภาพชีวิตที่ดียังไม่มีการปฏิสัมพันธ์กันได้มาพบเจอกันนะคะก็การทำงานก็คงจะไม่ไม่ดีเท่าไหร่นะคะถือเป็นโอกาส
รองประธานส้มหมออ๋องอีกแล้วใจดี ใช้งบของรองประธาน ไปเลี้ยงหมูกระทะแม่บ้านสภา สามร้อยเจ็ดสิบคน อืม ก็ ดีนะตบมือ เท่าเทียมสุดยอด แต่จะไม่ดีตรงที่ว่า ใช้เงินหลวงนี่แหละ เงินหลวงเป็นเงินรับรองเงินรับรองตำแหน่งประธานรองประธานอย่างเงี้ย เขาตั้งไว้สองล้าน คือถ้าถ้าไม่ไม่ใช้มันก็ไม่ได้เบิกนะไม่ใช่เขาไม่ใช่เขาตัดออกมาให้เลยนะไม่ใช่เอาไปสองล้านอ่ะ นี่มันเงินหลวง และที่เขาตั้งไว้ตั้งสองล้านเพราะอะไร รับรองแขกบ้านแขกเมืองบางทีจะเจอประธานแขกของประธานอะไรแบบนี้ตำแหน่งสูงสูงสงสารนี่เขามี ก็ไปเบิกมาเลี้ยงแม่บ้านซะ แม่บ้านเองเนี่ยก็มีหลายพวกนะสามร้อยเจ็ดสิบคนเนี่ยเป็นแบบจ้างชั่วคราวก็มีจ้างเหมาก็มี ก็เลี้ยงไปทั่วหน้ากันหมดอ่ะก็ไหนๆก็อนาคตก็จะต้องออกจากรองประธานแล้วใช่ไหมล่ะจะเป็นฝ่ายค้าน ก็เลย เบิกงบมันซะเลยเบิกเงินหลวงใช้มันซะเลย ถือเป็นการ ซื้อเสียงทางอ้อม เอ้าไหนบอกไม่ซื้อเสียงไงอันนี้คือหัดใช่ไหม อืม ก็เอาเป็นว่า ในความคิดของผมนะน่าเกลียด คือเหมือนจะออกแล้วก็ใช้แม่งเลยอ่ะน่าเกลียดบอกเลยนะ คนที่ ดำรงตำแหน่งแล้วแล้วทำ ทำ แบบเนี้ยน่าเกลียดไม่ว่าจะเป็น ข้าราชการหรือเอกชนนะบริษัทใหญ่ๆก็น่าเกลียด
ในเชิงปรากฏการณ์นะเราคงเห็นหมอออกมาแก้ตัวนะฮะเขาบอกว่าโอ้ยมีโทษจำคุกโทษปรับด้วยเหรอ นะผ่านรายการสรยุทธ์ในขณะที่ประชาชนต่างๆก็ออกมาคอมเพลนหรือต่อว่า ขณะเดียวกันจากนั้นไม่กี่วันนะสิ่งที่เขาทำก็คือว่าใช้ตำแหน่งรองประธานสภาผู้แทนราษฎร นะครับเลี้ยงหมูกระทะ นะครับให้กับทางฝั่งแม่บ้าน จำนวนสามร้อยเจ็ดสิบคนแล้วก็เจ้าที่ของสภาผู้แทนราษฎร แล้วก็ทำคูปองซึ่งเป็นรูปของตัวเองนะก็มีเจี๊ยบอมรรัตน์นะซึ่งเป็นกรรมการบริหารพรรคก้าวไกลนะเป็นคนขึ้นเวที พูด เรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นในการจัดอ้างว่านะครับกลุ่มแม่บ้านและเจ้าหน้าที่เป็นแขกคนสำคัญนะครับของทางฝั่ง รองประธานสภาซึ่งมีงบประมาณอยู่ทั้งหมด สองล้านบาทนะซึ่งการเลี้ยงครั้งนี้ก็เสียเงินประมาณ เก้าหมื่น กว่าบาทเกือบ หนึ่งแสน บาทในการจัดเลี้ยงในขณะที่บรรดานักวิชาการต่างๆก็มองว่าการกระทำดังกล่าวของหมออ๋องนะหรือรองประธานสภาคนที่หนึ่งนั้นมีความผิดตามกฎหมายนะครับในขณะที่พี่ศรีสุวรรณจรรยาก็ไปยื่น คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชัน ดำเนินคดีในกรณีของ ที่เกี่ยวข้องนะครับ กับเรื่องของจริยธรรมนะแล้วก็จะมีการดำเนินคดีในเรื่องของการโฆษณาสุรานะเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ผ่านสื่อ ตามประมวลกฎหมายอาญานะครับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะได้มีการกำหนด นะตามมาตรา สามสิบสอง นะครับพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ซึ่งตราขึ้นมาเพื่อควบคุมโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับระบุใจความไว้ดังนี้ หนึ่ง ห้าม โฆษณาเครื่องอืเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เพื่อประโยชน์ในทางการค้า เช่น โพสต์ภาพเหล้าเบียร์ข้อความต่างๆเพราะต้องการที่จะขายสินค้านะครับเหล้าเบียร์เหล่านั้นรวมถึงการจัดกิจกรรมส่งเสริมการขายต่างๆ สอง ห้ามแสดง <coughs> สอง ห้ามแสดงชื่อหรือเครื่องหมาย ของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์พร้อมกับ ข้อความ มีพฤติการที่เป็นการอวดอ้างสรรพคุณ นะครับหรือชักจูงใจให้คนอื่นอยากดื่มนะแอลกอฮอล์ดังกล่าว ดังนั้น การที่ประชาชนโพสต์ รวบ โพสต์ภาพขวดเหล้าเบียร์หรือขวดแก้วที่มีโลหะ โลโก้ เบียร์จึงไม่มีความผิดตามกฎหมายนี้แต่บุคคลที่มีชื่อเสียงกับบุคคลทั่วไป มีความแตกต่างกันถ้าเป็นบุคคลทั่วไปใช้ภาพคู่กับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับโดยไม่มีข้อความเชิญชวนแอบอ้างอวดอ้างชักจูงใจ ก็จะไม่เป็นความผิดแต่ดาราบุคคลที่มีชื่อเสียง ผู้ที่มีติดติดตามจำนวนมากทำให้ หันมาสนใจสินค้ามีผล เป็นการโน้มน้าวหรือชักจูงใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือทางอ้อมจึงไม่สามารถจะทำได้ โดยมีโทษความผิด ฐานโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นั้น โทษตามกฎหมายคือจำคุกไม่เกินหนึ่งปีหรือปรับไม่เกิน ห้าแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับแต่ถ้าเป็นการโฆษณาผลิตภัณฑ์นะฮะ จะปรับ ห้าแสน บาทนะฮะก็นั่นก็เป็นบทลงโทษนะครับที่เกิดขึ้น นะฮะโดยมีอัตรากำหนดเทียบเปรียบเทียบไว้นะนั่นคือสิ่งที่มีการประกาศอย่างเป็นทางการประเด็นที่น่าสนใจคือ ถามเรื่องโพสต์เบียร์เนี่ย นะถามว่าผิดไหม รอดยากอะ <laughs> นะผิดอะไรบ้างผิดจริยธรรมหรือเปล่าก็เข้าองค์ประกอบความผิด นะครับผิดเรื่องของข้อกฎหมายจำคุกหนึ่งปีปรับไม่เกิน ห้าแสน บาทเนี่ย ผิดไหมอย่างที่ผมเรียนเนี่ยรอดยาก นะครับที่สำคัญก็คือว่า ดารานักร้องนักแสดงเนี่ย ศาลสั่งปรับทุกราย นะครับแต่ ประเด็นที่น่าสนใจเนี่ยหมออ๋องไปเถียงสรยุทธ์ว่ามันมีด้วยเหรอกฎหมายอ่ะบอกว่าเป็นรองประธานสภา จะต้องโดนโทษหนักกว่าคนอื่น นะจริงๆแล้วตามหลักของกฎหมายมันระบุไว้นะครับเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ นะรัฐสภาเนี่ย รองประธานสภาเนี่ย นะเป็นนักการเมืองนะทำงานเป็นผู้ออกกฎหมายเพื่อบังคับใช้กับคนทั้งประเทศ ถ้ากระทำความผิดเสียเองยิ่งกว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐนะ คดีล่าสุด พรรคภูมิใจไทย ผิดระเบียบสภา นะระเบียบสภาคือกฎหมายนะ จำคุกสามปีคนละสามปีสามคนไม่รอลงอาญาพลังประชารัฐก็โดนจำคุกหนึ่งปีไม่รอลงอาญา นะครับเพราะถือว่า เป็นผู้ออกกฎหมาย ต้องรู้ปฏิเสธที่จะไม่รู้ไม่ได้ขนาดเจ้าที่ของรัฐโดนอย่างนั้นนักการเมืองผู้ออกกฎหมายคราวนี้เป็นรองประธานสภาผมถามหุ้นส่วนช่วยคอมเมนต์กันหน่อยคิดว่ารอดหรือเปล่า นะครับนั่นคือประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สอง ส่วนที่เขาเอาเงิน ที่ใช้ในการรับรองแขกชั้นผู้ใหญ่ที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติ เอกอัครราชทูตบุคคลสำคัญ มาเลี้ยงหมูกระทะ ให้กับบรรดา ข้าราชการและลูกจ้างของสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย ถามว่าการกระทำข่าวเข้าองค์ประกอบความผิดไหมนะซึ่งนักวิชาการบางคนบอกเข้าองค์ประกอบความผิดนะปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ แต่ประเด็นที่น่าสนใจคือเขาทำเพื่ออะไร เขาทำเพื่อที่จะมากลบข่าวแรกที่เขาพลาด กะว่าจะสร้างภาพมันเป็น positive sum game ไม่มีใครดูแล เจ้าหน้าที่ไม่มีใครดูแลแม่บ้านไม่มีใครดูแลข้าราชการ นะครับสามร้อยเจ็ดสิบคนไม่มีใครดูแลเขาก็เลยเอางบตรงนี้ ไปทำการดูแล งบตรงนี้เป็นงบของใครก่อน งบภาษีของพวกเรา ที่เขาไปดูแลเนี่ย ถามว่าแม่บ้านและข้าราชการดังกล่าวเนี่ย หรือข้าราชการประจำเนี่ย ได้รับเงินภาษีหรือได้รับเงินเดือนหรือไม่ ได้รับเงินภาษีจากของพวกเราไปให้แม่บ้าน นะฮะไปให้ข้าราชการไปให้ลูกจ้างประจำ อยู่แล้วนะ และได้สิทธิ สวัสดิการเป็นกรณีพิเศษมีเบี้ยหวัดสำหรับข้าราชการ มีบำเหน็จมีบำนาญมีเงินชดเชย นะพ่อแม่ ลูกด้วย คือได้มากกว่าประชาชนเพราะเขาทำงานให้กับประชาชน แต่รองประธานสภาเอาเงินส่วนนี้ไปเลี้ยง รับรองงานนี้นะหวัง คือหลัก ว่าจะเป็นการกลบความผิด คือหลักของมันเนี่ย คือการกระทำความผิดครั้งแรก มักจะทำการกระทำความผิดครั้งที่สองสามตามมาเพื่อมาปกปิด ครั้งที่ผ่านผ่านมา หุ้นส่วนสังเกตไหมสิ่งเหล่านี้ก็เกิดขึ้น ยืนยันนะในเชิงงานสังเคราะห์ หุ้นส่วนคิดว่ายังไงรอดไม่รอดรอดรอดที่ว่าคือรอดคุกหรือไม่รอดคุกหรือว่าโดนปรับแค่นั้นเอง นะอย่างไรก็ตาม โปรดติดตามฮะ กลยุทธ์ทางการเมืองของเขาที่ใช้วิธีนี้กะสร้างเรตติ้งเลี้ยงนักข่าวด้วยนะหวังนักข่าวจะเขียนเชียร์ สุดท้ายปลายทาง นำภาษีของประชาชนนะฮะคือภาษีของพวกเราไปใช้ ที่สำคัญไปมากกว่านั้นคดีแรกยังไม่ทันจบ พอกพูนคดีสองตามมาโอ้ ไหนว่า คนเก่งๆในก้าวไกลมีกุนซือเป็นขงเบ้งสุดท้ายเดินเกมแต่ละอัน กำลังทำให้ก้าวไกลกำลังทำให้ทำพรรคส่ง ย่ำแย่เละเทะไปกว่าเดิมนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
จะกี่พันปีก็มีเรื่องราวเล่าขาน นั่นคือตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ต่างยุคสมัยสู้รบปรบมือไม่สิ้น ปกป้องแผ่นดินไว้ให้ลูกหลาน ทุกพระองค์ต้องทรงงานหนัก ต้องเป็นหลักให้ไทยทั้งมวลต้องรบราคาฟันเพื่อชาติพ้นภัย ต้องทำลายศัตรู ออกเดินทางท่องไป แม้อันตรายร้อยพัน ต้องฝ่าฟันเพื่อคนข้างหลัง ยังอยู่ ตราบจนวันนี้ก็มีเรื่องราวกล่าวขาน จะเป็นตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ผู้ทรงนำทางพ้องภัยทั่วแคว้นแดนถิ่น มาเปลี่ยนแผ่นดินให้เป็นสีทอง ขอพระองค์ผู้เป็นราชาช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน สมดังที่ฝันใฝ่ ตราบจนวันนี้ก็มีเรื่องราวกล่าวขาน จะเป็นตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ผู้ทรงนำทางพ้องภัยทั่วแคว้นแดน ถิ่น มาเปลี่ยนแผ่นดินให้เป็นสีทอง ขอพระองค์ผู้เป็นราชา ช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน ขอพระองค์ผู้เป็นราชา ช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน สมดังที่ฝันใฝ่ ให้เมืองไทยเป็นแดนศิวิไลตลอดกาล